เรามาปั่นกันกับเมนูพีชแอปริคอตสมูทตี้นะคะ อาจารย์เลือกใช้พีชสดแช่แข็งแอปริคอตแช่แข็งตาเอโร่ค่ะ เนื้อสมูทตี้มันก็จะละเอียดนะคะ อร่อยนะคะ มีความละมุนเข้าไปในลิ้นนะคะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้ค่ะ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับวัยทำงานนะคะ อย่างอาจารย์นี่เลยหรือทุกท่านนะคะ เพราะว่าเขาช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่า พีชแอปริคอตสมูทตี้ค่ะ แล้วก็มาถึงเมนูสมูทตี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้อาจารย์ชอบมากเลยค่ะ มีชื่อว่าพีชแอปริคอตสมูทตี้นะคะ อาจารย์เลือกใช้แอปริคอตแช่แข็งตาเอโร่ค่ะ จะมีความแน่นในรสชาติเป็นอย่างมากค่ะ มีแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ เหมาะอย่างมากเลยสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และนอกจากแอปริคอตแล้วนะคะ เราจะมาเพิ่มความหอมให้เมนูนี้ด้วยตัวนี้เลยค่ะ พีชสดแช่แข็งตาเอโร่ค่ะจะมีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ มีรสชาติหวานชุ่มฉ่ำมากค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาละลายนะคะ ตัวพีชนะคะ แล้วก็ตัวแอปริคอตก่อนนะคะ เราจะเวฟแค่ชิลนิ่ม และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่เอาไปชิลนิ่มเลย แต่เราเอาไปปั่นเลย อันนี้ต้องบอกว่ารสชาติผลไม้ทุกตัวไม่ออก มันเหมือนเราเอาน้ำแข็งไปปั่นกับน้ำแข็งอะค่ะ เราจะไม่ได้รสชาติของผลไม้นั้นเลยนะคะ เวฟเลยค่ะ 30 วินาที ได้แล้วชิลนิ่ม เอาแค่ชิลนิ่มไม่ให้ร้อนนะคะ พีชเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อมันแน่นหนากว่านะคะ น้ำแข็งมันค่อนข้างจะแน่นกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะเพิ่มอีกสัก10 วินะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีน้ำฉ่ำๆออกมาค่ะ นี่คือรสชาติของตัวพีชเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นสมูทตี้กันนะคะ มาค่ะ เรามาปั่นกันกับเมนูพีชแอปริคอตสมูทตี้นะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถก่อน แล้วก็ใส่น้ำแข็งเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็เป็นน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มเย็นหรืออุณหภูมิปกติค่ะ และน้ำผึ้งที่อาจารย์เลือกใช้ค่ะ เอโร่น้ำผึ้งแท้ 100% หาซื้อง่ายนะคะ ราคาต้นทุนไม่แพงเลยนะคะ ง่ายมากเห็นไหมส่วนผสมครบแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งแน่นอนอาจารย์ใช้แก้ว 16 ออนซ์ จากนั้นค่ะ ปั่น เนื้อสมูทตี้มันก็จะละเอียดอร่อยนะคะ มีความละมุนเข้าไปในลิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านบนกันนะคะ แล้วก็แอปริคอตนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้อาจารย์ชอบมากจริงๆ แนะนำเลยว่าต้องไปลองทำชิมดูนะคะ พีชแอปริคอตสมูทตี้ค่ะ